สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงอีกแล้วนะครับ ISUZU สอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงจะมาพาดูรถรุ่น GXZ สามร้อยหกสิบ นะครับ ลูกค้าคันนี้ request เป็นคนรักรถ อยากจะใช้น้ำมันเครื่องดีๆ เกรดพรีเมียมเฮียฮงจัดให้ครับ วันนี้เราก็เลยมาใช้น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมนะครับ กึ่งสังเคราะห์นะครับ ปกติแล้วรถบรรทุกเราจะใช้น้ำมันเครื่อง mineral หรือน้ำมันเครื่องธรรมดา แต่ลูกค้ารายนี้นะครับ request อยากจะใช้น้ำมันเครื่องที่เป็นเกรดพรีเมียมเฮียฮงก็เลยจัดให้เป็นน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งครับ สามารถทนความร้อนได้สูงกว่าน้ำมันเครื่องธรรมดา และสามารถ long range ได้อีกประมาณ สองพัน กิโล long range หมายความว่ายังไงครับ ก็คือจากเราเคยใช้ สองหมื่น นะครับ อาจจะติดธุระติดงานเข้ามาไม่ทัน ก็ยืดได้อีกประมาณสัก หนึ่งพัน สองพัน กิโลเมตร นี่คือข้อดีของน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ ลูกค้ารายนี้เลย request ขอใช้ครับ เดี๋ยวเฮียฮงมาเติมให้ดูครับว่าวิธีการเติมและสีจะเป็นอย่างไรบ้าง เชิญครับช่างวันนี้ช่างช่างปอนอ่าสวัสดีหน่อยครับช่างปอนอ่าครับผมเชิญครับช่างปอนเติมเลยโอเคนะฮะช่างเราก็จะทำการเติมนะครับ นี่ครับสีของเนื้อน้ำมันกึ่งสังเคราะห์ก็จะออกใสนะครับ แล้วก็จะเข้มนิดนึงเพราะมีสารเคมีมากกว่าน้ำมัน mineral ทั่วไปหนึ่งคันเราก็จะใช้ทั้งหมดห้าแกลลอนหรือสามสิบลิตรนะครับเดี๋ยวช่างเราจะทำการเติมทั้งหมดนะครับเป็นทั้งหมดห้ากระป๋องหรือห้าแกลลอนนะครับเป็นจำนวนทั้งหมดสามสิบลิตร แล้วเดี๋ยวยี่หงจะวัดให้ดูว่าเมื่อเติมเข้าไปแล้วเราชักเหล็กวัดออกมาสีน้ำมันเครื่องจะค่อนข้างใสมากเลยสำหรับน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ตัวนี้เดี๋ยวยี่หงพาไปดูนะครับอ่าช่างเป็นไงครับโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราให้ช่างเติมน้ำมันเครื่องสักครู่หนึ่งนะครับ
ถ้ามีเทคนิคในการเติมไหมครับ
ก็ใช้กรวยอันใหญ่ๆครับ จะทำให้เติมง่ายนะครับ ของเรานี่ใช้กรวยอันใหญ่มากเลยนะครับ เวลาช่างเราเติมจะเติมได้รวดเร็ว และที่สำคัญจะไม่หกเลอะเทอะนะครับ
แล้วของเฮียกลวยใหญ่ไหมครับ
ก็ไม่ค่อยใหญ่ครับอพอใช้งานได้ครับ <laughs> เขินเลยครับ <laughs> โอเคนะช่างนะนะครับ อันนี้คือเหล็กวัดนะครับ เดี๋ยวยี่หงชักให้ดูนะครับ น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์เกรดพรีเมียมอ่าเติมแล้วสีจะเป็นอย่างไรใสมากเลยนะครับ
เหมือนไม่ได้เติมเลย
ใช่แต่ใสมากเลยเห็นไหมฮะนี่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 เห็นไหมอ่าเนี่ยรูดให้ดูเห็นไหมครับเนี่ยใสๆเลยนะครับนะครับเดี๋ยวดูอีกทีครับเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึงอ่าครับ น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับจะมีข้อดี หนึ่ง ทนความร้อนได้สูง สอง เติมเข้าไปแล้วเนี่ยสีจะออกมาสวยมากใสแจ๋วเลยนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะใครบอกน้ำมันเครื่องดีเซลเปลี่ยนแล้วน้ำมันดำไม่จริงนะครับ เปลี่ยนน้ำมันใหม่ๆเนี่ยใสเลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนแล้วดำแสดงว่าไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ของเฮียฮงเนี่ยเปลี่ยนแล้วใสทุกคันเลยนี่ครับให้ดูเลย นะครับ
อันนี้เปลี่ยนทุกกิโลครับ
อ่า สองหมื่นกิโลครับ อย่างที่เฮียฮงบอกนะครับ สองหมื่น กิโลเมตรเราเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมที่เฮียฮงนี้เราจะลองเดนให้หรือยืดระยะให้อีก หนึ่งพัน หรือ สองพัน กิโลเมตร จะมีข้อดีสำหรับเจ้าของรถที่วิ่งงานเยอะๆ อาจจะเข้าศูนย์ไม่ตรงเวลาเลื่อนได้นิดหน่อยไม่เป็นไรครับเพราะน้ำมันเครื่องตัวนี้มาตรฐานสูงนะครับ เดี๋ยวยังไงเฮียฮงให้ช่างดูแลรถคันนี้ต่อนะฮะยังไงวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปเฮียฮงให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ